สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะป้าส้มจะพามาทำนะคะ จิมจิผักนะคะ พี่น้องผักดองนะคะ พี่น้องวันนี้ป้าก็จะเดี๋ยวนะใส่ถุงมือเล็กนิดเดียว ว้า อ่ะโอเคค่ะ นี่นะคะป้าก็จะมานะคะ แนะนำเด้อพี่น้อง อันนี้คือหน่อไม้ที่อยู่หลักหลังสวนแล้วค่ะนะคะ เพราะว่าในจุดนี้ใครอยากทานผักอะไรนะคะ พี่น้องเราทำเลยนะคะ นี่คือผักรวมเลยค่ะ ก็จะมีเอ่อหัวอะไรนะคะ ไอ้ผักไอ้ เอ่อเอ้ยป้าลืมภาษาไทยพี่น้องบางที หัวกะหล่ำใช่ไหมคะพี่น้องนะคะ นี่ไงนี่ค่ะ เออ แล้วก็หั่นบางๆนะคะ มีผักกาดนะคะผักกาดขาว แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ ต้นหอมเล็กนะคะเดี๋ยวหลังสวนที่เอามาปลูกเองนี่แหละค่ะนะป้าก็เลยไปเอามาเลยนะคะ พี่น้องตัดมาเลยนะคะ แช่น้ำเกลือค่ะ พี่น้องตะกี้แล้วก็มีแครอทด้วยนะคะนะแล้วก็มีอ่าแครอทแครอทนะคะเราก็หั่นบางๆชิ้นเล็กๆอย่างนี้ เราชอบแบบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ชิ้นอะไรเราก็จัดการเลยค่ะนะคะอันนี้แล้วก็มีผักไอ้ อันนี้ด้วยค่ะอ่า อะไรนะไพรนะคะ พี่น้องนะคะ เหมือนต้นกระเทียมใหญ่ล่ะค่ะ ต้นกระเทียมใหญ่นะคะ พี่น้องนะคะโอ้ยพักนี้ป้าจะลืมภาษาไทยมากๆเลยเนี่ยบางทีไม่ค่อยได้พูดไลฟ์สดมันก็ นะคะนะคะพี่น้องนี่แช่น้ำเกลือไว้ค่ะนะคะแช่น้ำเกลือเอาไว้นี่เดี๋ยวป้าจะผสมในอีกกระมังหนึ่งนะคะ อันนี้ ป้าแนะนำให้ดูว่าชอบผักอะไรนะคะ ทานช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ พี่น้องอุ้ยกินกับบาร์บีคิวอร่อยนะคะเนี่ยนะผักอะไรเราก็อยากอยากอยากใช้ผักอะไรหรือผักกาดล้วนๆก็ได้นะคะ หรือจะเป็น ใบกระเทียมด้วยป้าผสมด้วยนะคะ คือรวมมิตรนะคะผักนะคะ นี่จุดนี้ป้าคือพระเอกที่สำคัญเลยนะคะอึ๊บเนี่ยคุณก็อยากรู้ว่านี่คือนะคะ น้ำซอสค่ะพี่น้องนะคะ น้ำซอสของจิมจินะคะ เออนะคะว่าทำยังไงรสเข้มข้นนะคะ พี่น้องเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะพี่น้องนะคะ อันนี้วิธีทำนะคะ ป้าก็จะพูดให้ฟังแต่ทีแรกนะคะ คนที่อยากจะทำนะเราก็คือหนึ่งนะคะ เรานำเครื่องนะคะ พี่น้องเครื่องปั่นใช่ไหมคะมีเครื่องปั่นหนึ่งนะคะอ่าก็จะมีนะคะผลไม้ชนิดหนึ่งที่จะทำให้มันเปรี้ยวนะคะ ก็จะเป็นแอปเปิลค่ะพี่น้องนะคะแอปเปิลจะเป็นแอปเปิลแบบว่า แอปเปิลแดงหรือแอปเปิลสีเหลืองหรือจะเป็นแอปเปิลสี เขียวก็ได้นะคะ แล้วแต่เรามีแอปเปิลเราเรามีอะไรเราก็เอามาทำนะคะ เราก็ทำคืออ่าปอกเปลือกแอปเปิลหรือจะไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้ค่ะนะคะอ่าเราเอา แอปเปิลนะคะพี่น้องสองลูกนะคะเราก็เอาไปแกะแกะเอาเม็ดเอาเปลือกออกนะคะแล้วก็อ่าฝานนะคะเป็นชิ้นๆเอาไปลงเครื่องปั่นนะคะแล้วก็ อ่าปั่นให้เรียบร้อยนะคะพี่น้องจากนั้นปั๊บเราก็จะมีนะคะอ่าน้ำมะขามนะคะพี่น้อง น้ำมะขามนะคะน้ำมะขามหวานอ่าน้ำมะขามเปรี้ยวอ่ะเราไปคั้นอันนี้สูตรของป้านะคะมันจะได้อร่อยกลมกล่อมนะคะพี่น้องอ่าแล้วก็น้ำมะขามนะคะนิดนึงแล้วก็แล้วก็จะมีอ่าเครื่องปรุงนะคะก็มีชูรสน้ำตาลนะคะคนอร์นะคะเราปรุงเครื่องเรานำไปต้มค่ะพี่น้องนะเอานำไปต้มไปเคี่ยวนะคะเคี่ยวเคี่ยวไฟอ่อนนะคะพี่น้องเคี่ยวอ่าแล้วก็ใส่นะคะเกลือนะคะไปนิดนึงเราเติมรสนะคะพี่น้องนะคะจากนั้นปั๊บเราก็คือเคี่ยวไปพอน้ำมันแห้งอ่าเออไม่ใช่น้ำมันเดือดนิดนึง จากนั้นปั๊บเราก็ใช้แป้งนะคะพี่น้องแป้งมันนะนะคะแป้งมันเอ่อแป้งข้าวโพดสาลีหรืออะไรก็ได้นะคะผสมแล้วปั๊บเราก็เทลงไปกวนนะคะกวนไฟอ่อนๆนะคะจนกว่านะคะพี่น้องอ่าจนกว่าแบบว่าอ่าน้ำน้ำน้ำมันแห้งนิดนึงแล้วก็อ่ามันจะเหนียวนิดนึงเห็นไหมคะเนี่ยเราเพื่อจะเป็นการที่จะผสมนี่ที่มันสีแดงเพราะอะไรจะมีพริกนะคะพี่น้องใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆนะคะใครไม่เผ็ดก็ใส่พริกเกาหลีนะคะคือพริกเกาหลีเนี่ยญี่ปุ่นป้าซื้อมานะคะแล้วก็ มีพริกนะคะสำหรับอ่าอ่านี่ค่ะนะคะสีแดงนะคะพี่น้องเนี่ยนะคะพี่ซื้อซื้อมาจากไอ้พวกไอ้อ่าคนคนผิวดำนะคะพี่น้องนะคะเนี่ยตัวนี้เราซื้อมาแล้วมันจะสีสวยนะคะแล้วมันไม่ค่อยเผ็ดสักเท่าไหร่นะคะเราก็เติมพริกนะคะเติมพริกป่นของเราลงไปได้เลยนะคะของป้าก็จะใช้พริกอ่าขี้หนูเอ่อพริกเอ่อขี้หนูค่ะนะคะเออพริกป่นใส่ลงไปนะคะพี่น้องแล้วก็เนี่ยมันจะถ้าถ้าเราใส่พริกเอ่อเกาหลีเยอะๆนะคะมันก็จะเป็นสีสวยถ้าสีไม่สวยคนชอบสีอะไรนะคะผสมสีลงไปนิดนึงก็ได้ค่ะนะคะผสมสีลงไปก็ได้มันจะได้สีสันน่ากินนะคะพี่น้องนี่จากนั้นป๊อปคุณนะอ่าหวานอมเปรี้ยวนะคะเราก็ใส่น้ำตาลด้วยเราจะใส่อ่าน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะพอลงมาปั๊บนะคะเราเอาไปอ่านะคะกวนกวนรวมกันแล้วนะคะแอปเปิลนะคะพี่น้องที่เราปั่นเอามาใส่นะปั่นให้เป็นนั่นแหละเหนียวนะคะพี่น้องเห็นไหมมันก็จะได้แบบว่าเครื่องแบบว่าเหนียวนิดนึงนะคะแห้งๆแล้วรอให้เย็นนะคะ อ่าเราทำเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะพี่น้องเราก็อ่า <coughs> ละกวนกวนให้เรียบร้อยเสร็จแล้วมันแห้งเราค่อยเอามาละผสมกับผักนะคะพี่น้องเออนี่ป้าอธิบายเอานะคะป้าเป็นคนที่ใจร้อนค่ะไม่ได้ทำพิถีพิถัน <coughs> ทำทีขั้นตอนไม่มีคนเตรียมอะไรให้นะคะนึกอยากทำก็ทำนี่แหละค่ะป้าส้มนะคะนี่ค่ะหลังจากนั้นนะคะพี่น้องเราก็ ผักค่ะพี่น้องนะคะเรานำมาเลย <coughs> นะเอาเดี๋ยวเปลี่ยนกระมังก่อนนะคะพี่น้องอึ๊บนี่ เดี๋ยวก่อนไหนละตัวพี เออเห็นอยู่ตะกี้ว่าแป๊บไปไหนแล้ววางไว้ไหนอีกแล้ว เออโอเคค่ะปึ๊บนี่ค่ะนะจากนั้นปั๊บเรานำผักนะคะพี่น้องนะเอาลงมาเพื่อจะมาผสมนะคะพี่น้องผักที่เราแช่น้ำเกลือไว้นะคะแช่น้ำเกลือไว้ให้มันซบนิดนึงเห็นไหมคะเนี่ยเราก็อยากได้ผักกินอะไรเราไปซื้อเราก็ไปซื้อมาไว้หมักเลยค่ะพี่น้องนะจากนั้นปั๊บก็นำซอสมาค่ะพี่น้องนะมาปรุงเครื่องลูกสาวชอบมากบอกว่าแม่ทำอร่อยมากทำให้หนูหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเนี่ยเราก็จะมาผสมค่ะพี่น้อง ซอสนี่นะคะถ้าเราเก็บไว้ในช่องฟิตได้นะคะเออถ้ามันเหลือนะคะพี่น้องเราก็แบบว่าอ่าเอามาเอาไว้หมักเที่ยวหน้าก็ได้ ไม่เสียนะคะเนี่ยหน่อไม้สดนะคะหลังบ้านป้าก็เอามานี่เลยค่ะพี่น้องนะคะ เอามาต้มต้มให้สุกก่อนแล้วก็เอามาดองนะคะดองด้วยกันหมักด้วยกันเห็นไหมสีสันน่ากินค่ะพี่น้องโอ้สุดยอดเลยล่ะเพราะว่าทำงวดที่แล้วนี่ไม่พอกิน <laughs> นะลูกบอกว่าอร่อยมากนะคะ ป้าเคยทำขายนะคะพี่น้องถ้ามีคนสั่งเนี่ยป้าก็ทำเออแต่ปัญหากระปุกยากค่ะพี่น้องอึบ กระปุกพลาสติกก็มีอยู่แต่ว่ามันก็คือกระปุกเล็ก เอออึบนี่เห็นไหมคะ เหนียวนะคะมันจะเหนียวอันนี้จะเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะเพราะว่าเราที่ว่าบางคนเขาจะใส่น้ำส้มไปนิดนึงก็ได้นะคะแต่ว่าป้าใส่น้ำมะขาม น้ำมะขามเปียกนะคะ อืมเห็นไหมเราต้องเคี่ยวน้ำให้แบบว่าให้มันสุกนะคะให้มันเย็นมันจะได้แบบเก็บไว้นานนะมันไม่เน่าอืมเห็นไหมคะโอ้สีสันน่ากินอันนี้ต้นหอมนะคะพี่น้อง นะคะเวลานี้กินกับข้าวต้มหรือกินกับบาร์บีคิวนะคะพี่น้องเนี่ยช่วงนี้หน้าร้อนด้วยของอ้วนอีกแล้ว <laughs> อืมเห็นไหมคะเนี่ยแครอทเราก็หั่นหั่นนะคะเราชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะคะพี่น้องเราก็เอาไปเลยนะคะเนี่ย อืม บางคนน่ะเขาจะชอบแต่เออผักกาดนะคะอันนี้เราผักอะไรเราเอาเลยค่ะ ผักกันทุกอย่างกินแล้วมีวิตามิน มีประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ อืมเห็นไหมโอ้โหเหนียวดึบเลย อืม ผักมันป้าก็เอาแต่ก้านๆนะคะพี่น้อง เนี่ยช่วงนี้บาร์บีคิวเดี๋ยวพอดี พ่อแม่ผัวมาสิ้นเดือนก็ได้กินพอดีค่ะ เขาลองชิมดูเพราะว่าป้าทำเผ็ดเพราะว่าป้ากินคนเดียวนะคะ นี่ เมื่อก่อนเคยทำให้เขาไม่เผ็ดนะแต่ว่างวดนี้อืม อยากกินเผ็ดๆเขาไม่กินก็ไม่เป็นไร เพราะเรามีกระเทียมดองด้วยนะคะกระเทียมดองอ่ะกระกระเทียมจีนดองนะคะโอ้อร่อยมากตอนนี้คืออ่ากระปุกใหญ่นะคะปุกเล็กขายหมดแล้วค่ะเขาสั่งแล้วก็เหลือแต่กระปุกใหญ่ตอนนี้คือเอาไว้กินเองค่ะพี่น้องเขียวสวยมากเลยถ้าเราทำถูกวิธีนะคะ เดี๋ยวป้าจะเอามาให้ดูกระเทียม เออเห็นไหมนี่อุ้ยพอดีน้ำซอสก็พอดีละค่ะนะคะเดี๋ยวก็ยังเหลือก็เอาไป ซื้อนะคะผักมาเพิ่มก็ได้นะคะพี่น้อง แต่พุดดิ้งเราใส่ให้มัน เยอะๆมันให้มันพอดีเลย นะอย่าให้มันเหลือ อือหือ สุดยอดพี่น้อง อันนี้อันนี้น้ำซอสนี่สามารถหมัก เนื้อบาร์บีคิวได้นะคะอร่อยนี้ป้าจะเหลือไว้หมักไอ้เนื้อบาร์บีคิวค่ะนะคะ จะอร่อยมากอืม สูตรเนี่ยเห็นไหม จะหมักไอ้เนื้อ บาร์บีคิวย่างกิน อืมเห็นไหมคะพี่น้องโอ้เห็นไหมโอ้โห พอดีล่ะเราก็ทำใหม่สดตลอดนะคะพี่น้องเห็นไหม สวนเล็กๆเราก็มีผักนะคะเวลาเราต้องการอ่ะเราก็ไปเด็ดมาได้เลยเห็นไหมคะ ผักหอม อืม เนี่ยค่ะพี่น้องเสร็จแล้วเรียบร้อยสามารถกินได้เลยนะคะ มันออกเปรี้ยวหวานแล้ว สบายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกสาว เขาชอบกินยิ่งแพ้ท้องยิ่งเขาท้องท้องยิ่งโอ้โหสุดยอดเลยอ่ะอ่ะเรียบร้อยค่ะพี่น้องเดี๋ยวบรรจุใส่ กล่องนะคะป้าก็มีกล่องพลาสติกเอาไว้ก็บางทีก็เอาไว้ในช่องฟิต นะคะไว้ไว้กิน นานๆนะคะพี่น้องอุ้ย ถุงมือก็เล็กๆลุงไม้ซื้อมาให้เบอร์เล็กมากเบอร์เอทโอ้ ผสมประกอบพญายใหม่นี่ก็ได้อึ๊บ ดึงแทบไม่ออกเลยมันดูดอะ ถ้ามันเล็กมันดูดไงให้พี่น้องอึ๊บ อืม โอ้ยสามารถกินได้เลยนะคะพี่น้อง ไม่ต้องข้ามคืนมันก็ออกเปรี้ยวนิดนึงละ เออ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดบ้านก่อน เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยแก่แล้วเหนื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เห็นไหมคะใครอยากไปทำทานนะคะพี่น้องไปทำได้เลยนะคะป้าทบทวนใหม่นะคะพี่น้องถ้าเกิดนะคะเรามีผักนะคะพี่น้องมีผักกาดนะคะผักกาดขาวผักกาดจีนนะคะต้นหอมแครอทนะคะพี่น้องเราต้องการผักอะไรเราไป จัดเลยนะคะเอออันนี้มันก็เห็นไหมมีมีเอ่อเอ่อไพรด้วยนะคะแล้วก็มีหน่อไม้ที่ป้าต้มเข้าไปตะกี้เนี่ยนะคะเนี่ยหวานอร่อยด้วยนะคะ นี่เห็นไหม ป้าก็เลยจัดลงไปเลยนะคะผักเราเราชอบอะไรเอาไปเลยสำหรับน้ำเครื่องปรุงนะคะ คือเครื่องปรุงเนี่ยนะอ่าตั้งน้ำไว้ประมาณนะคะพี่น้องเอาครึ่งลิตรนะคะพี่น้องล่ะน้ำเอ่อครึ่งลิตรแล้วจากนั้นปั๊บเราก็มีแอปเปิลเอาไปปั่นนะคะหรือมีกระเทียมนะคะกระเทียมสดปั่นลงไปด้วยก็ได้นะคะ สูตรคือเราทำอ่ะแบบเรากินเองอ่ะยิ่งอร่อยนะคะเออแล้วก็ใส่เกลือน้ำตาลนะคะพี่น้องน้ำมะขามเปียกนะคะแล้วก็เราก็เติมปรุงรสนะคะพี่น้องอ่าอะไรน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะแล้วก็อ่า จะหยอดน้ำเอ่อเอ่ออะไรอะน้ำส้มสายชูสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะคะชูรสเข้าไปเนี่ยแหละค่ะจากนั้นเราก็ขึ้นตั้งไฟแล้วค่ะค่อยๆกวนเรื่อยๆกวนกวนกวนนะคะให้มันให้มันเดือดสักพักหนึ่งก่อนนะคะเอาน้ำเอาไฟเย็นๆไฟกลางนะคะจากนั้นปั๊บเราก็ผสมแป้งค่ะนะคะบางคนเนี่ยก็จะใช้แบบว่าข้าวเหนียวนะคะพี่น้องข้าวเหนียวแบบว่า อ่าข้าวข้าวข้าวสารเขา เขาอะไรล่ะเขาเขาแช่ข้าวเหนียวแช่ไว้ใช่ไหมข้าวสารแช่ไว้น่ะที่เราจะมานึ่งอ่ะเขาก็ไปปั่นนะคะ มันจะได้แบบรสชาติแบบเปรี้ยวแต่สูตรของป้าเนี่ยไม่ต้องไปนั่นเลยนะคะพี่น้องนี่เลยน้ำมะขามนะคะพี่น้องแล้วก็ใช้นี่เลยแล้วใช้แป้งสาลีนะคะแป้งมันเข้าไปกวนค่ะผสมน้ำแล้วก็กวนกวนกวนมันจะได้เหนียวเดือบเลยเห็นไหมฮะ มันขึ้นเราเราก็ค่อยๆเคี่ยวนะคะน้ำน้ำอ่าจิมจิเนี่ยนะคะพี่น้องอ่าใส่พริกลงไปชอบพริกอ่าเผ็ดไม่เผ็ดนะคะพี่น้อง นะคะเราก็จัดไปเลยนะคะจากนั้นปั๊บรอให้เย็นนะคะเราก็มาหั่นผักแช่น้ำน้ำเกลือเอาไว้นะคะนอกน้ำเกลือเอาไว้นะคะสักชั่วโมงหนึ่งมันก็อิ่มแล้ว นะเราก็ชอบรสชาติแบบไหนเปรี้ยวหวานเค็มเราก็จัดไปนะคะ อืมอร่อยมาก อุ้ยพอดีเลยเผ็ดไม่มีใครกินได้หรอกอืม อร่อยสุดยอดสุดยอดนี่จะเอาไว้หมักหมักหมูค่ะ เพิ่มนิดนึงกัน เพราะว่านี่ไว้หมักหมู หมักเนื้อสด ไม่อยากมันเหลือเหลือมันมันอมน้ำแล้วมันจะอร่อย โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเนี่ยเห็นไหม เราอยากทำอะไรทานเราก็จัดการเลยนะฮะ จิมจิ ไทยจิมจิ สไตล์เกาหลีแอปเปิลเราใช้สองลูกนะคะพี่น้อง กลิ่นมันจะหอม อึ๊บนี่เห็นไหมคะสุดยอดอ่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยบรรจุกล่องได้เลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะทุกคนจ้าสวัสดีค่ะชอบกดไลค์กดแชร์นะคะ